เพื่อนถามกันเข้ามานะคะว่าอยากได้รถกระบะผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย โอเค เดี๋ยววันนี้จะเอจัดให้พาไปดูเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะกระบะผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้เป็นตัวสูงด้วยนะคะ แถมกันกันชนหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานรถอยู่ที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าขนของไปไหนมาไหนสะดวกสบายภายในตกแต่งไปด้วยให้ความสุขสบายเรียบร้อยแล้วนะคะตัวในส่วนของประตูตรงนี้เปิดแคปไม่ได้นะจ๊ะไอ้ย่าล้อเล่นค่ะเปิดได้นะคะโอ้โหเอาไปเลยผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เพื่อนๆคุ้มมากๆเลยนะคะใช้รถแค่หนึ่งบาทก็สามารถได้รถแล้วหนึ่งคันสำหรับใครสนใจต้องรีบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งหมดแล้วหมดเลยนะคะและใครนะคะที่อยากเข้ามาดูรถที่โชว์รูมเจสามารถเข้ามาได้เลยนะคะร้านชื่อร้านว่าเฉลิมชัยรถบ้านจังหวัดสระบุรีนะคะเปิดบริการทำการทุกวันหรือโทรมาที่เบอร์เจได้เลยนะคะศูนย์หกสองสองแปดหกสามเก้านะจ๊ะเพื่อนคนไหนคะที่สนใจออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งมือสองกระบะมือสองหรือว่าเป็นรถครอบครัวมือสองและกำลังหารถมือสองสภาพสวยๆนะคะ อย่าลืมกดแอดมาได้เลยนะคะ ซื้อรถที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆสักคันนึกถึงเฉลิมชัยรถบ้านได้เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ มีรับประกันหากพบ checklist ตามนี้นะคะ เรารับซื้อคืนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แถมรถให้เช็คเขาอีกหนึ่งคันค่ะ